อันนี้ก็พาลูกปืนวิทย์ตายแค่นึงว่ะ
มันเบรกไม่ได้ยังไงก็ยังเหลืออีกประมาณ2 วากว่าๆ
ครับ
ก็จะเป็นหน้าผา
หน้าผาโอ้
ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงตัดสินใจเอาผ้ายันเนี่ย ทุบลงหน้ารถรถก็ดับแล้วก็ควันท่วมเลย
อะไรนะ
ก็ไอ้
อะฮะ
โยมพี่นุ
โยมพี่นุอ๋อครับ
ผู้สร้างเหรียญนารายณ์จัก
ครับ อา
รว่า ปรารถนาอยาก เกิดเป็นเทวดาแล้วก็ลงจุติลงมาเกิดเป็นมนุษย์อีก
อ๋อ
เป็นแสนชาติไปนะ
เป็นแสนชาติ
เป็นแสนๆชาติ
อันอยากได้แต่เทพธิดาได้หลายฟัง
เหรอ
อืม โอ้อยากได้แต่เทพธิดาเยอะๆ
อ๋อ <laughs> หลวงปู่รู้ หลวงปู่ครับขออนุญาตถามถึงลายยันต์อักขระเลขยันต์ของหลวงปู่ครับ
อาจารย์สมานผู้ตายนะ เขาว่านี่ว่านี่ซักให้
อืม
ถ้าคันบ่มีลาย คันมีลายแล้วผู้สาวจังอันสั่งไปนะเอามาซักมาซัก
อืม ไม่ได้สักเพื่อความขลังไม่ได้สักเพื่อความเหนียวแต่
อ๋อ ครับ
สักเพื่อความว่าหนึ่งว่าในสิ่งที่ ไอสิ่งที่มันเป็นกำลังใจ
ครับ
ก็คือความ ชุ่มชื่นหัวใจ
อ๋อ
สมัยแต่ก่อน
ครับ
อันนี้เป็นคติของคนโบราณ
อาจารย์สมานเนี่ยครับเป็นคนสักให้หลวงปู่เหรอครับสมัยก่อนอ๋อครับแล้วหลวงปู่ได้อักขระเลขยันต์ตรงนั้นมาจากอาจารย์สมานเหรอครับ
ใช่
มาจากอาจารย์อื่นอีก
มาโอ้หลายอาจารย์
อ๋อหลายอาจารย์
หลายสำนักหลายอาจารย์
อ๋อ
ที่มาก็สมัยร่ำเรียนก็สมัยนั้นเนาะทั้งธุดงค์
โอ
ทั้งหลว้งปู่ก็เรียนศึกษา
ครับ
ไอ้บาลีด้วยบาลีมนต์กระจายบาลีไอ้บาลีไวยากรณ์
ครับอืม
บาลีมนต์กระจายสมัยแต่ก่อนก็ศึกษา
ครับอืม
ทั้งบทสวดบทคาถาอะไรก็อยู่ในนั้นหมด
อ๋อ
อันหลักแต่มัน สมเด็จรุ่นทั้งเล่า
สำเร็จรุ่น
ประเทศลาวแล้วก็สืบทอดกัน
ครับผมประเทศ ครับ
จำปาสัก
มา
ครับผมทราบว่าสำเร็จรุ่นนี้ก็คือเป็นศิษย์ของยาคูพลสเน็กอีกทีใช่ไหมครับอ๋อหลวงปู่ครับแล้วยันตัวเซียนหลวงปู่ได้มาจากไหนครับ
ใช่
มาจากพวกอาจารย์สมาน
อ๋อได้มาจากอาจารย์สมาน
แต่เขาเจ้าเป็นถ้ำบรรลุ
ครับ
เพราะว่าสมัยแต่ก่อนไอ้อาจารย์สมานนี่เรียนธรรม
ครับ
เรียนวิชาธรรม
อ๋อ
ก็ทีนี้ก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันน่ะ แลกเปลี่ยนความรู้กัน
อืม ครับ
อัน เขียนอยู่ฝ่ายนั่นอยู่
วันนี้รายการเหลือเชื่อโชคดีมากๆค่ะเพราะระหว่างที่พูดคุยเรื่องอักขระเลขยันต์กันอยู่หลวงปู่ศิลาก็ให้พระอาจารย์ไปหยิบผ้ายันโบราณที่ท่านเก็บรักษาเอาไว้มาให้เราดูซึ่งผ้ายันผืนนี้ต้องบอกว่าหายากและล้ำค่าสุดๆค่ะ
เพื่อก็เจ้าเบิ้งนะ อันนี้เป็นผ้ายันไง
โอ้โฮ
อันนี้เป็นผ้ายันใหญ่ที่หลวงปู่เขียนไว้ตั้งแต่พ.ศ.
ครับ โอ้โฮ
15นะครับหลวงปู่
ขออนุญาตกางดูนะครับหลวงปู่
กลางโลด
โอ้โฮ ใหญ่มาก อันนี้คือเป็นที่หลวงปู่เขียนไว้ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ที่หลวงปู่เขียนทั้งหมดด้
เออ
โอ้โห
วยปากกาหมึก
ด้วยปากกา
อันทั้งที่เป็นโตเขียน
โอ้โห
อันนี้จะเป็นตัวเสี้ยนอักขระเสี้ยน
ไปทางนี้
โอ้นี่เป็นอักขระเซียนครับผม
อันทางนี้เป็นทางเล่า
อันนี้เป็นยันทางลาว
ทางลาวอ๋อครับผมโอ้มียันนะอกแตกมีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ
สมัยแต่ก่อนเขียนที่จะทูลเกล้าถวาย
ครับ ผืนจริงเนี่ยเหรอครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร.9
โอ้โห
สมัยนั้นพ.ศ. 2515หลวงปู่รับเรียนธรรม6ประโยค
ครับ
หลวงปู่ก็จะได้เขียนน้อมถวาย
อ๋อ
2ผืน
ถวายไปแล้วเหรอครับ
กับพระพันปีหลวง
เอาพระพันปีหลวง
ถวายไปแล้ว
โอ้ดีจังเลยครับอันนี้สะดุดตาผมมากเลยครับหลวงปู่ ยันที่เป็นลูกปืนนี่หมายความว่ายังไงครับ
ก็กันปืนล่ะ
โอ้กันปืนโอ้โห
<laughs> อันเครื่องกันระเบิด
กันระเบิดโอ้นี่มีระเบิดด้วยกันระเบิดกันระเบิด <laughs> โอ้อันนี้คือแบบว่าอยู่ยงคงกระพันนะครับหลวงปู่
เขียนมวนไปซื้อ
ยันนี้
ก็เป็นคติ
เป็นคติธรรมนะครับเป็นคติธรรมเนาะ
คติ ถ้ากลัวปืน ก็อย่าไปหามัน
อ๋อ
ในทำนองนั้น
ครับ
อันนี้ก็พาลูกปืนวิทย์ตายทีนึงล่ะ
เอาละฮะ โอ้
<laughs> เพราะพยัญ
ละฮะ
กาแฟมันมีก้อนหินก้อนนึงอ่ะอันนี้ก็ตบเลย <laughs> มันติดตำก้อนหิน
ใช่ เพราะว่าตัวหน้าผาเลยรถมันเบรกไม่ได้
อ๋อ อืม
เบรกไม่ได้แล้วก็มันขึ้นเนินหน้าผาก้อนหินนั่นน่ะ
ครับ
แล้วทีเนี้ย มันเบรกไม่ได้ยังไงก็ยังเหลืออีกประมาณ2 วากว่าๆ
ครับ
ก็จะเป็นหน้าผา
หน้าผาโอ้
ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงตัดสินใจเอาผ้ายันเนี่ย ทุบลงหน้ารถรถก็ดับแล้วก็ควันท่วมเลย
โอ้โห ไม่ได้ชนอะไรด้วยนะครับอาจารย์
ไม่ได้ชนอะไร
แล้วก็หยุดเลย
อยู่เลย
โอ้โห
แล้วก็ทีนี้ก็ประสาน หาช่างแถวนั้น
ครับ
ช่างมาแล้วก็เอ่ยว่ารอดมาได้ยังไงครับ
โอ้จริงครับเพราะว่า ทางลงเขานะครับแล้วก็ไม่มีที่หยุดด้วย
กลับมาพูดให้หลวงปู่ฟังหลวงปู่ก็ พูดเป็นกำลังใจไปว่า ผมกับเมื่อยเบรกคือกันมานะ
ผ้ายันผืนนี้นับเป็นของดีที่มีพุทธคุณเหลือเชื่อ ดังนั้นหลวงปู่ศิลาจึงได้เลือกเอาอักขระเลขยันต์และยันตัวเสี้ยนหลายตัวมาใส่ไว้ในเหรียญนารายณ์จักรเหรียญนี้ ให้ลูกศิษย์ลูกหามีไว้ครอบครองบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
ผ้ายันผืนหนึ่งหลวงปู่ใช้เวลาโดนบ่ครับ
ครับ
บอกก็เขียนทีละเล็กละน้อยไป
เขียนเพื่อเรียน
อ๋อค่อยๆค่อยๆเติมไปนะครับหลวงปู่
เออ
หลวงปู่ก็เขียนครั้งละเล็กละน้อย
ทั้งหมด ครับ
ใช้เวลาก็ ร่วมๆเดือนอยู่มั้งประมาณว่า
โอ้โฮไม่ถึงปีนะครับทั้งหมดนี่เป็นเดือน
อัน
หลวงปู่เขียนนี่ไม่ได้เขียนเรียงเป็นบทเป็นบท มันจะเป็นแบบว่า
อืม
เขียนแบบเป็นกล
ครับ
เป็นกลไว้บทนี้อยู่นี่แล้วก็เอาบทอื่นมาใส่แล้วก็บทนี้อยู่นี่บางครั้งสมมติอิติปิโสอยู่ข้างบนแต่พระควาติอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ย
อืม ครับ อ๋อ
กลซ่อนมนต์ซ่อนคาถาเป็นศัพท์เป็นสมัยโอ้ตั้งแต่โบราณ
อ๋อ ครับ
นานมาก็หลวงปู่เขียนไว้ไม่กี่ผืน
ครับ
ประมาณ 3 ผืนหรือ5 ผืนนะหลวงปู่
ระยะนี้ล่ะ
ประมาณ
ลาลิ้นเฮ็ดเป็นร้อยๆที่บัด
ไม่เกิน 5 ผืน เขียนไว้เพราะว่าหลวงปู่
ขายออกมา
ครับ
จะคัดว่าเอาผืนที่สวยที่สุด
อ๋อ
น้อมถวาย
ครับ
ทูลเกล้า
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็ผืนที่เหลือก็มอบให้ลูกศิษย์ไป ก็หลวงปู่เขียนไว้ไม่กี่ผืน
อีกสองผืนหนึ่งเพิ่นว่าจะเอาไว้ถ้าขาย สองผืน
อ๋อพระอาจารย์ <laughs> อยู่ที่พระอาจารย์นี่เอง แหมพระอาจารย์ไม่บอกเลย
ก่อนจบสนทนาธรรมในวันนี้หลวงปู่ก็ได้ให้คำแนะนำในการดำเนินชีวิตกับคุณโอมและที่สำคัญท่านได้ทักเรื่องบางเรื่องทำเอาคุณโอมเหลือเชื่อถึงกับต้องอมยิ้มเลยล่ะค่ะ
ผมมาทางนี้ผมจะประสบความสำเร็จไหมครับหลวงปู่
ก็คอยปรารถนาอ่อนเขาเจ้าเคยช่วยเหลือทานไป หมู่ชักชวนอะไรก็ทำไป
โอ้หลวงปู่บอกว่า
อ๋อ
เป็นคนที่
ครับ
ช่วยเหลือทานแบบว่าเพื่อนมาแนะนำว่าทำบุญอยู่นี่ไหมอยู่นี่ไหมก็จะทำด้วยตลอด
เราก็บ่ปรารถนาหยังอยากจะรวย
หลวงปู่บอกว่าก็ไม่ได้ปรารถนาอะไรนอกจากคำว่ารวย
จริงครับหลวงปู่
อันนี้เก็บคืนเนาะ
เก็บคืนเหลือให้เลยครับ
เดี๋ยวมันจะเสียของหลวงปู่
หลวงปู่ครับผมขอกราบนมัสการลาครับผม
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะหิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
หลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระเกจิผู้มีญาณอย่างรู้ ผู้เป็นที่เคารพและศรัทธาของบรรดาศิษยานุศิษย์ทั่วฟ้าเมืองไทย หนึ่งในพระเกจิอาจารย์ที่เราสามารถกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจครับ